Hello my friends, welcome Coffee and Reactions video channel. I am Mustafa from Turkey and today we are gonna watch one more Buakaw video, my friends, and this is gonna be very funny, very enjoyable. Buakaw gonna eat the world's spiciest chili. This is gonna be very interesting. So this is the world's spiciest chili. Is it from Thailand? I don't know. Okay, this is gonna be very interesting. Uh, Buakaw gives up, right? Okay, he, he can't eat this spicy chili. I'm so curious. Let's start.
Sub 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 อย่าลืมกด sub ไอ้
I am subscribed to you. <laughs>
โอเคครับเพื่อนๆโอ้วันนี้หิวส้มตำนะครับก็ทีมงานเตรียมของว่าอยากกินส้มตำก็เลยให้ผมมาลองฝีมือดู
Somtam. Okay, there are lots of vegetables here.
เดี๋ยววันนี้เราจะมาตำส้มตำแบบรสจิกจาดแซ่บ
<laughs> Stomach and ass. Come on, Buakaw.
ลิ้นแซ่บท้องแซ่บดากแซ่บตูด ไม่ใช่แซ่บแซ่บหลาย
Okay.
ให้ทุกคนได้ชิมดูป๊อปป๊อปโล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 สากนึกว่าไม่
He's looking so beautiful with that flower, right? You are looking so beautiful, Buakaw. You are looking like a Buakaw. You are looking like a white lotus, right?
นึกว่าไม่นี่อุปกรณ์ครบสิเอาแบบว่าอีจัดมานี่เลยมานี่
Spicy.
สิมาตำส้มตำแบบแซ่บๆ โอ้พริกแดงแถววะมาโขงนี่ก่อนแล้วกันเออเราเตรียมอุปกรณ์หมดแล้วแต่ว่าเท่าที่ผมดูแล้วมันไม่มีพิเศษอะแต่วันนี้เราจะมากินแบบพิเศษพิเศษเพราะผมเตรียมของพิเศษมานี่นี่
Ghost pepper. Okay, world super hot chili. Okay, this is scary. This is scary.
Oh man. Oh God. Oh man. เขาบอกว่าเป็นพริกที่แบบโคตรของมหาศาลเผ็ดแบบโคตรโคตรเผ็ดที่สุดในบรรดาจักรวาลโลกเลยเขาว่าโคตรเผ็ดลองดูว่ามันจะเผ็ดขนาดไหนจะมาดูที่ว่าไอ้พริกที่เผ็ดๆน่ะมันจะเผ็ดเท่าของภูเขาแบบจานเลย
In the universe.
ดูเฮ้ยกินเฉยๆครับบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกไม่มีทางอ่ะไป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  อืมกินไม่เป็นไรไม่กินพริกเหรอวะเนี่ยไปไปดูดิมันจะเผ็ดขนาดไหนมัน อืมกินหอมดี นี่เลยเลยใส่เข้าไป ใส่เข้าไปมะเขือเทศจุ่มเข้าไป จุ่มเข้าไป จุ่มเข้าไปไม่มีอะไรสักอย่างจุ่มอย่างเดียว จุ่มมะนาว เฮ้ยจะเพิ่งโดน
พี่บัวเคยกินพริกอะไรที่เผ็ดที่สุดพี่
โอ้โหเคยเคยที่จีนก็เผ็ดนะที่ประเทศจีนอะเผ็ด
Chilies in China are quite spicy. Is it from China? Maybe maybe this is from China. I was thinking it could be from Mexico. I- I'm not sure. China or Mexico. <laughs>
เผ็ดเหมือนกันแล้วก็เกาหลีนะเพราะเกาหลีมันเป็นพริกที่แบบมันไม่ใช่เผ็ดแบบธรรมดามันเผ็ดแบบหึงๆเผ็ดแบบแสบๆอ่ะเออแต่ไม่รู้อันนี้มันจะเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ดที่สุดอะไม่รู้จะเผ็ดขนาดไหนมาลองดู ไม่ชอบกินเผ็ดอยู่แล้ว
I don't like eating spicy food, okay? This is gonna be difficult for you. Me neither. Uh, I- I'm eating little, little spicy, not too much. <laughs>
ใส่ไป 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 สูตรเด็ดนี่ปลาร้าปรุงสำเร็จรูปตาบัวขาวก็ยะของแท้
No, no, no.
นิดหน่อยห้ามใส่เยอะ
หอมไหมพี่หอมไหมพี่
เอามา อืม วิสุไลผ่านอย.ทุกอย่างวิสุไลผ่านอย.ทุกอย่าง สะอาดอร่อยปลอดโปร่งในเรื่องอย.เบอร์หนึ่ง
Okay.
ปลาร้าตาบัวขาวเจ้าเจ้า อือสีจิตจ้า มันเหรอ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
No,
ปกติเฮ้ยปกติ
สบายสบาย
no.
อืม
Is this that spicy chili? It this is whole spicy chili, right? Is it correct? And this is another one. Is this chili? <laughs>
อืม อืมพริกหาแล้วเนี่ย
พี่พี่บัวไม่พูดอะไรหน่อยเหรอพี่
มันอะไรคิดมันเป็นอะไร ไม่ใช่ธรรมดาวะมันโหดขนาดนี้เลยเหรออีปอยเมย์เอ้ยทำไมมันโอ้โหเดี๋ยวมันอร่อยนะส้มตำอร่อยแต่มันแอบแฝงด้วยความลึกลับดูสินาย พริกจัดแซ่บหูแซ่บตาแซ่บดากแซ่บไส้ลำโอ้โหไม่อยากพูดเลย อืม
น้อยๆเอาน้อยๆครับพี่
ไม่แค่นั้นพอ
ถือว่าแสบท้องจ้ะ
ไม่ไม่ไม่แซ่บ แต่มัน แค่ตายเลย
มันมาหน่อยเร็ว ลองดิ
สักคำหนึ่งครับ
มันไม่ มันไม่ร้อนตั้งแต่ที่แรกนะครับ
เคยเจออะไรเผ็ดขนาดนี้ไหมพี่
ไม่เคยอะไรเสือจะเผ็ดนานด้วย
มันเป็นเผ็ดยังไงพี่
มันเผ็ดมันมันเผ็ดซึ่งหน้าเข้าใจไหมคือมันไม่มันไม่
He's sweating. Come on. It, it, it must be too spicy, my friends. No. This is too bad. He can't even speaking.
เผ็ดแอบแฝงอ่ะมันเผ็ดแบบปึ้งมาเลยแล้วแล้วมันลามมันกระจายความเผ็ดแบบร้อนแบบลามรอบปากอ่ะเผ็ดแบบไม่เกรงใจแบบเผ็ดกูเผ็ดเลยอ่ะเนี่ยความเผ็ดของมันโอ้โหเฮ้ยนายนายนายสวัสดีเฮ้ย
ครับผม
เอ้า
สวัสดีครับเอ้า
เดี๋ยวเด็กกำลังกินส้มตำมันเนี่ย
โอ้
กินมากินเลย
แล้วทำไมกินแล้วมันเผ็ดขนาดนั้นเลยเหงื่อตกเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันอร่อย
เอาเลยเอาเลยโอ
จริงๆมันอร่อย
้
มันจะต้องเผ็ดมากแน่เลยดูสีแล้ว
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด ไม่เผ็ดไม่เผ็ดลองชิม
โอ้ดูจากเหงื่อคุณเหงื่อ
ไม่ไม่อร่อย
ดู
มัน
ดูแล้ว
จากเหงื่อแล้ว
อร่อย
ดูแล้วไม่น่าจะเผ็ดเท่าไหร่นะดูเลย
ไม่ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
ดูพี่บัวขาวเหงื่อออกเยอะเลยเดมี่
ขอบคุณมากครับ
นี่เส้นดิ เส้นหน่อย
อืมโอ้ปลาร้าเนี่ยปลาร้าไม่ค่อยกินเท่าไหร่ผม
แต่เดมี่ตากเผ็ดมากไหมอ่ะ
เผ็ดเท่าไหร่
ไม่มากไม่มาก
เผ็ดนะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
กินนิดนึงก็เผ็ดแล้วนะ
ลองดีไหมวะ
อันนี้ก็ชอบปลาร้านะชอบปลาร้ามาก
She's Lydia. She... Lydia, Sumo Mask. I was thinking that she's looking familiar. Sumo Mask. What are you doing here? She is Lydia. <laughs>
แล้ว ยังไม่มาแต่เดี๋ยวว่าถ้ากินอีกคำนี้ตายแน่
อืมดีดีดี
หน่อยนะ
อืม
อร่อยมากอร่อยมากเผ็ดไหมเผ็ดไหม
เด็ดเด็ด
เจมี่ลองไหมคะ เจมี่กินไหมคะ
เคยเคยกินอะไรที่เผ็ดเผ็ดไหม
ก็กินกินพอได้กิน
มาเด้อ
She's not crying, by the way. She's handling pretty good, Lydia. I have respect for you, Lydia. You are an amazing woman. You are a very strong woman. <laughs> I can't. I can't eat it.
ไม่ต้องกินโอเคไม่
บอกว่าคนนี้ไงเผ็ด
คนนี้เผ็ดสุดๆคนนี้แซ่บที่สุดแล้วนะคนนี้
คนนี้เผ็ดสุด คนนี้เผ็ดกว่าส้มตำ
นี่
แล้วนะคนนี้
เผ็ดกว่าส้มตำ
นี่คือพริกอันนี้
Wow.
Ghost Pepper
อะไร ghost pepper
พริกผีอย่างนี้เหรอ
พริกผีใช่มันเป็นพริกที่เขาบอกว่าโคตรโคตร
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Oh no.
เดี๋ยว
เหี้ยอะไร
เผ็ดขนาดนั้นเลย
<laughs>
ไม่ไหวแล้ว พูดไปแล้ว
Buakaw.
โอ้โห
Knockout! He's knockout! This chili won against Buakaw. <laughs> This chili destroyed Buakaw, my friends. Come on. But Lydia. Lydia didn't even sweat. Lydia, you are amazing.
เผ็ดแล้วอะ
นี่คือใส่ลงไปในนี้เหรอ
ใช่
โอ้
ใส่ไม่กี่เม็ดเองนะ
โอ้
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปเผ็ดนี่นี่นี่ไอตัวเนี้ยเนี่ยอันตรายมาก
พริก
อยากลองเหรอเพิ่งลอง
อยากลองเขาเขาคุยมาว่าเผ็ดแบบ
ดูดิเหงื่อออกจริงๆเลย
ที่สุดในจักรวาลโลก
แล้วสรุปว่าเผ็ดจริงไหม
เออจริงกินเฉยๆครับบอกว่าเผ็ดที่สุดในโลกไม่มีทางอ่ะ
แล้วสรุปว่าเผ็ดจริงไหม
เออจริงเออจริงอันนี้
ถ้าบัวขาวขนาดนี้นี่พวกผมจะเป็นยังไงกินไปก็คงจะช็อกตายแล้ว
แสบ
โอ้โหลำทรงลำไส้ตอนนี้ร้อนไปหมดแล้ว
แสบก้น
ร้อน
ครับโอ้โห
แสบก้นค่ะ
นี่ครับก็เป็นพริกที่มหาโหดจริงๆมันเป็นโคตรของโคตรมหาศาลมากินกาแฟ
เดมี่ เหงื่อเยอะเกิน
มากินกาแฟ
ผ่านมาปีเลี้ยงให้มาชิมหลอกไปได้
เดมี่ไม่กินเหรอ
โดนตัวเองเต็มๆ
วะ
ครับขอบคุณพี่แม็กที่
ขอบคุณมากครับโอ้โห
ขอบคุณค่ะ ไม่
ไม่กิน
ไม่
อาเดมี่อาเดมี่ไป
อ๋อ
So this is Lydia's family. This is uh, her husband. I, I, I didn't see him before. Maybe I saw him before, but uh, okay, I, uh, I couldn't re uh, recognize him. So this is her children. This is her uh, girl. Hello. <laughs> Okay, what a beautiful family.
เช็ดให้พี่บัว
อ่าเช็ดพี่บัวหน่อยพี่บัวเหงื่อเยอะ
นี่ไงดูสิ
ดูเหงื่อท่วมเลย
เหงื่อเต็มเลย
สรุปพริกนี้กับบัวขาวนี้อันไหนที่สุดในโลกพี่
ยอมเขาเลยบัวขาวก็บัวขาวเหอะยอมยอมอันนี้ก่อน
ขอยอม
นะครับยอมอันนี้ไปก่อนไม่เอาอีกแล้วอย่าเลยนะอย่ามาให้เห็นอีกเลย
ใส่ให้พี่บัวด้วยนะมี่
นะครับโอเค
ของพี่บัว
ขอบคุณครับนะครับก็โอเคครับจบครับไม่ต้องพูดเยอะแจ๋วกันด้วยครับกดกดให้กำลังใจด้วยส้มตำไม่กินอีกแล้ว
มา
ปล่อยคนอื่นให้คนอื่นก็ไปกินพอแล้วเนาะ
คุณไม่กินแล้วใครจะกินได้เนี่ย
ไม่ไม่ไม่ขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
ขอบคุณมากครับผม
ที่มาช่วยชิมครับก็อย่าลืมให้กำลังใจครับขอบคุณครับบ๊ายบาย บอก
Bye bye.
แล้วมี่บอกแซ่บ
ทุกคนเร็ว
อะไรอ้ออะไรแซ่
แซ่บ
ยกยกนิ้วด้วยยกนิ้วด้วยแล้ว
บแซ่บ
This family is so cute, my friends. Lydia, uh, her husband, is it? Uh, is he named Matthew? Uh, I think uh, he was Matthew, if I uh, heard it correct. So cute family, so lovely family. <laughs> What buakaw? That spicy chili was not cute. He destroyed. That chili destroyed Buakaw. It was so funny, my friends. Okay. Thank you for watching it with me. Have a nice day. Take care of yourself. Bye bye.